โอ้ยโอ้เอาตายตายเกิดรักอะไรฉันขึ้นมาเนี่ย
ลิงน้อย คุณแม่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Run the world.
ตามผมไหมยังไง
Run this mother.
เออ
Run this mother.
เฮ้ยอีกทีอีกทีมา หน้าเหินฟ้าเลยอีกทีอีกที
อะไรนะอย่ามองตรงนั้น เอ๊
เออ
เอาไปให้เต้ยแล้วก็
หน้าแดงมากอะไรมาก
ถอดไวเลสมันมาเก็บด้วย
มันช้ำตรง
ฉันไปนอนละ
ข้างหลังเนี่ย
เพราะว่าฉันจะต้อง
ใช่ เราไม่ได้ยินอ่ะ
พี่เทมหน้าฟินมาก
หน้าแรงนะ
หน้าตอนก่อนแตงโมเสร็จหน้าฟินมากหน้าแบบ
เพราะว่าฉันจะต้อง แต่ตอนนี้
พรุ่งนี้พี่ใส่เอวลอยเนี่ย
ตกเอ้ย
จริงปะเนี่ยจริงแต่กางเกงขาสั้น
ต้องแบบ
เอ้าอย่างนี้ไง
มกถ้าทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวค่อยให้ในห้องนอนนะ
มัน
ได้ปิดแล้วฉันซ่อนไว้ก่อนนะ
จริงมันแบบ
ไปอาบน้ำซ้ำหนึ่งรอบ เออแต่มันดึก
รีบอาบน้ำนอน
หมายถึงว่าถ้าซ้อมจะมั่นใจใช่
เฮ้ยโอเคเลยอ่ะ
หรือว่าไม่ต้องซ้อมละ
ไปอาบน้ำเร็ว
ใครกับใครมาปั้มอะไรตรงนี้
โอ้พี่ก็รู้สึกแบบมันเขินๆเฮ้ยเราทำมันนี้ก่อนทำที่ครูบอก
ไม่เล่นก็คือไม่เล่น
ไม่ใช่ acting ครูบอกว่าให้ทำครู
เหิน
บอกให้ฉันบอกให้ไปทำกับ
ลุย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 
ก็ไม่ยอมบอกบอกว่า
ลุยลุยลุย
บอกว่าให้ทำให้แบบให้ลองส่งให้กันแบบ feel เซ็กซี่
ลุยลุยลุย
คิดในหัวสองเรื่อง
มันจะแบบ
พี่แนนอาบน้ำก่อน
เอ้ยได้ทำเถอะทำเถอะจะได้มันครูบอกว่ามันจะ up ขึ้นเรื่อยๆแบบคนแรกส่งให้ป้าคนที่สองก็ส่งกลับแล้วมันก็จะ up ไปเรื่อยๆแบบ จะแบบจะได้รู้ว่าแบบ feel ไหนเอ้ย
อาบน้ำ
ส่งมาตรงนี้ใช้เวลาเล่นไหมว่างเหรอ
ลูกอาบน้ำแล้ว
จะเล่นทั้งล่ะสวัสดี
ว่างเหรอฮะพรุ่งนี้วันอะไรฮะ
อาบน้ำ
เขา
นับไม่ถูก
เสาร์ไง เลิกเล่นได้ละ